กัมมะพันธุกัมมะปฏิ กัลยาณัง ภะวา ตัสสะ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด สัจจังปุญญังวรัง
อะไรอ่ะนั่งไม่ดีดิเรียบร้อยดิ
ภวันตุเม
เนี่ยเขามากระแทกหลังหนูน่ะ
ใครอะมีที่ไหนล่ะ
ผู้ชายนี่ยืนเนี่ย
เอ้าโต๊ะเห็นอะไรไหม โต๊ะเห็นอะไรไหม
ไม่มี
เออไม่มีเนี่ยโต๊ะก็ไม่มีเออ
คุณไม่เห็นแล้วคุณนั่งอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่เห็นเลย เห็นเขายืนอยู่เนี่ย
เออโต๊ะก็ไม่เห็นอะไรเลย
กระแทกเราตลอดเลยนะเดี๋ยวจะไป
มีที่ไหนล่ะป้านั่งกันอยู่แค่เนี้ย
มีสิเจ๊มองไม่เห็นน่ะ
เอ้าผียังไงว่าย่ามองไม่เห็น
ผีมา
เออ พูดไปได้
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
มองเห็นที่ไหนล่ะไม่มีป้าระแวงไปเอง
คุณไม่เห็นนะแต่ไม่เห็นมีใครอ่ะ
เออป้าระแวงไปเองอ่ะ
เดี๋ยวจะบอก ตระกูลบ้านเราหมดเลย
อืม
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ไม่เห็นเลย
เออ
กระแทกเราตลอดเลยเรารู้ตัวนะ
มีใครที่ไหนล่ะป้าเอ้ยป้าระแวงไปเองแล้ว
ไม่ระแวงเลยเรารู้
ป้าอย่าหลอนแต่เช้าดิยิ่งโอ้โห ป้าชอบหลอนนะเช้าเช้าอ่ะ
ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
อืมมีใครที่ไหนล่ะป้าเอ้ย
บ้านเรารู้หมดแหละ
อืมรู้อะไร
ป้ารัตนา
จ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อืมอืม
ทำอะไร
สวัสดีหนูอย่างนี้สิ
เห็นบนกับป้ามีอะไรเกิดขึ้นป้า
มีผู้ชายมาอยู่ตรงนี้กระแทกหลังเราตลอด
อืม
ใครวะ
เลย
ใครอ่ะ
ใคร
เนี่ย
หน้าตาไงป้าหน้าตาไง
โต๊ะก็ไม่เห็นน่ะ
พระรู้หน้านะ
ไม่หน้าตาไงหน้าตาไง
พูดกับเราอย่างนี้
อืม
มันตะกิดยังไงตะกิดแบบนี้ไหม
นะ สะกิดหลังเราแรงรุนแรง
แบบนี้ไหมแบบนี้ไหม
ใช่ค่ะ
แบบนี้ไหม
เหรอ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวจะบอกตระกูลบ้านเราหมด
แบบนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวอยู่ปัดหลังก่อนบอกตำรวจ
เฮ้ยแบบนี้เลยใช่ไหมตะกิดอะ
มาแทกอะไรแรงอย่างนี้แล้ว โอ้ย
มานี่มานี่มานี่
พี่อะ
ลุกลุกลุกไปเอามีดหมอมา
คงไม่หรอกพี่
ไล่
อืม
มาช่วยกัน
ไปช่วยกันกับป้าลุกขึ้นมาเร็ว
ช่วยคนอ่ะเดิน
ป้าลุกขึ้นมาเร็ว
ไม่หรอกนะ
ช่วยกันเลย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ต้องดึงแบบนี้มาเลยปวด
อืมลุกเร็วๆป้าลุกสิ
พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จัดการพี่อะ
เอ อ <laughs> ห่วงกระเป๋าห่วงกระเป๋าห่วงกระเป๋า
กลัวกระเป๋ากลัวกระเป๋านี่คือการที่จะเอารัตนาไปไหน
พระรู้ทุกอย่าง
เอามีดมามีดมามีดมา
อืม
เอามีดมา ไปป้าไปบอกว่าขอมีดหมอหน่อยไป
ไปบอกพี่แบมนี่
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
ไปบอกพี่แบมไปบอกพี่แบมก่อน
บอกเขาเลย บอกแบบขอมีดหมอขอมีดหมอ
ขอ
ป้าจ๋าจ๋า
พูด เร็ว อ่า
ฮะ
เดี๋ยวดิหยิบดิ
เอามาทำไมล่ะ
เออ
โอ้ยไม่เอาหรอกนะเจ๊
ตีปากตีปากเลย ตี
อืม
ไม่หรอก
เลยเอาให้เขา
อ่ะป้าหันหน้ามานี่
อ่ะ
ตีเลยป้า
อืม
ตีดิป้า
ป้าขโมยของผมเหรอ
อ้าว
นี่คนนี้มันมายื่นให้อย่างนี้หนูก็งง
เฮ้ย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 
เออ
หาอยู่5 วันเนี่ย
ตีเลยป้า
อ้าว
ป้า
เฮ้ยเจออยู่ที่ป้ารัตนาได้ไงวะ
มาพูดกันเรื่องอย่างนี้ได้ยังไงพารู้เรื่องหมดนะ
ป้าขโมย
อ้าว
โอ้ยเขามายื่นให้หนูก็งงเลย
ไม่ ผมไม่เห็นผมก็งงเลยว่าอยู่ที่มือป้าได้ไง
โอ้ยมายื่นให้เราอย่างนี้แล้วมางงได้ยังไงล่ะ
ก็ป้าขโมยของผมไง
โอ้ยแล้วบ้านนี้บ้านใครล่ะ
ก็บ้านผมไง
โอ้ยไม่ใช่หรอกนะป้าสงบอก
แล้วป้าขโมยของผมไปทำไม
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่หรอกพี่หนูยืนดีๆนะ
อ่ะ เออ
มายื่นให้หนูอ่ะ
ใคร
ผู้หญิงในเนี่ย
เอาตีเลยป้า
นั่นไงเสียงแล้วน่ะ
อืม
ตีเลย
ไม่ใช่แต่ป้าขโมยนะเนี่ยป้า
เมื่อกี้พี่แบมเห็นใครเข้าไปในห้องเปล่า
จะขโมยได้ยังไงล่ะ
พี่แบมเห็นเปล่า
ก็มันอยู่ที่มือป้ารัตนาแล้วผมโทษใครนะ
เออ พี่แบมบอกว่าป้าเข้าไปเอาอ่ะ
ตายแล้วเขาเดินมายื่นให้ฉันอย่างเงี้ยฉันเป็นคนผิดเหรอ
งั้น ป้าไปเคลียร์เลยไปเคลียร์เลย
โอ้ไปเคลียร์กับพี่แบมเลย
ไม่งั้นป้าต้องรับผิดชอบนะว่าป้าเป็นหัวขโมยอ่ะ
เอาไง
โอ้ยมันรับผิดชอบได้ยังไงเดี๋ยวตำรวจบ้านฉันก็มาหมด
มันก็มาอยู่ที่มือป้าแปลว่าป้าขโมย
โอ้ยเจ๊ก็เห็นใช่ไหมหนูยืนดีๆเนี่ยมายื่นให้หนูอย่างเงี้ย
ยังไม่เห็นไม่ได้มอง
อ้าวไม่เห็นนะ
โอ้ยเอาเหอะพระจัดการเวลานี้เดี๋ยวเหอะ
ยังไม่เห็น
อ้าวไม่มีใครเห็นเลยไปเคลียร์เลยว่า ของใครขโมยกันแน่
โอ้ยมาถามอย่างนี้เนาะ
ก็มาอยู่ที่มือป้าไปงั้นผมต้องแจ้งตำรวจจับมา
อืม
มาเลยแจ้งมาเลย
แล้วป้าขโมยใช่ไหม
เออเออเออ
โอ้ยอยู่ๆมายื่นให้เราอย่างนี้นะ
แล้วป้าขโมยใช่ไหม
บ้านใครล่ะ
ก็บ้านผมไง
ไม่ใช่เลยชีวิตจริงพระสงฆ์คุยเรา
เอาเอายังไง
ป้า
หมดเลย
อ่ะป้า
ป้าขโมยใช่ไหมผมถามดีๆ
ไม่ได้ขโมยนะเราอยู่เราเดินมาเนี่ยมันยื่นให้เราอย่างนี้นะ
ใครมีคนยื่น
ป้า
นี่เนี่ยคนกำลังพูดเนี่ย
บอกให้ตีคนนั้นเลยตีเลย
อืม
ป้าขโมยใช่ไหม
ตีเลย
แต่
นั่นก็บอกให้ตีพี่น่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดเลยป้าหูแวว
ป้าเอาอีกแล้ว
หูแว่วแล้วความจริงในบ้านฉันเป็นอย่างไรพระรู้ดี
หาเรื่อง
ป้า ป้าอย่ากุเรื่องดิไม่เอา
ป้าเอาแต่เช้าเลยนะป้าวันนี้
ไม่ได้เอาแต่เช้านะเรายืนดีๆบ้านใครล่ะ
ก็ป้าขโมยของผมทำไม ก็บ้านผมไงป้า
ไม่ใช่เลยพระสงฆ์บอกกับเรา
อืม
ป้าขโมยของผม
เดี๋ยวมากันเต็มแล้ว
ป้าขโมยของผมทำไม
จะขโมยทำไมล่ะของประเภทนี้
ก็มาอยู่ในมือป้าเมื่อกี้
อ้าว
นี่ผู้หญิงคนนี้มายื่นในใส่มือให้ฉันเนี่ย
ไม่มีใครเห็นไม่มีพยานป้า
พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวก็ตำรวจมาละ
มันก็ต้องพูดแบบนี้ก็มันอยู่ในมือป้า
โอ้พี่หนูจะเอาทำไมล่ะ
ไม่รู้ดิป้าทำไมอ่ะก็ป้าเป็นหมอผีรัตนาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยแต่งเรื่องกันเนาะ
เอาไงป้าขโมยทำไมอยากรู้ว่าทำไมป้าถึงอยากได้ของแบบนี้
เดี๋ยวก็มา ไม่อยากเลยพี่
ป้าถือไปเมื่อกี้
ผู้หญิงคนนั้นมาชูให้เราอ่ะ
อ้าวป้าอย่าใส่ร้ายคนอื่นดีครับ
ป้าอย่าแฉดิป้าอย่าแฉอย่าแฉ
บอกให้ตี
ไปเอามาก็บอกเขาตรงๆว่าเราไปหยิบมา
ตายไม่ได้หยิบเลยนะกูมายืนอย่างนี้กูจะหยิบมีดอย่างนี้มาทำไมล่ะ
ป้าตีเลย
เอา
เออ
ก็ป้ามันอยู่ในมือ
เดี๋ยวความจริงก็เกิดขึ้นหมด
มา
พี่
นะ
โดนรับผิดชอบต้องโดนมีดตีหลัง
โอ้ยพี่ทำอย่างนั้นไม่ได้
เออ
ก็ป้าขโมยทำไมนะ
นะ ใครมายื่นให้เราเขาก็เห็นเนี่ย
ใคร
ยังไม่เห็น
โอ้ยพูดกันอย่างนี้
อ่ะ นั่นป้าไปเคลียร์เขาเลยไปเคลียร์เลยไปว่าหยุด
มาเอามานี่มา
ไปเคลียร์เขาก่อน
เออ เออ
เดี๋ยวพี่ชายมาหมดทุกคน
ไปเคลียร์เขาก่อนว่าคุณมาให้ฉัน้
โอ ย
เอาไงเอาไปเคลียร์
เอาไปเคลียร์กับคุณเอาไปเคลียร์
เคลียร์พี่แบมเลยเคลียร์พี่แบม
เคลียร์
นั่นเขาบอกว่าเอามายื่นให้ตีพี่น่ะ
เออ
เคลียร์เลย
ไอ้พระจัดการนั้นในบ้านเนี้ย
เคลียร์เลย
เอาเคลียร์เลยเร็วๆเลย อืม
เดี๋ยวก็เกิดขึ้นหมดพระสงฆ์จัดการ
อืม
โอ้ย
ป้าอย่าไปขโมยของที่ของในห้องนี้ก็ห้ามคนนอกเข้าเขาเขียนป้ายไว้อ่ะ
เคลียร์ยังเคลียร์ยังป้า
เออป้าเข้าไปเอาของเขาได้ยังไง
นี่พี่สาวคนนี้เขาคุยด้วยเนี่ยเขายื่นให้หนูว่า
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
นี่แหละพระสงฆ์จัดการนะ
ติงเห็นเปล่า ไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
เออไม่ใครเห็นสักคนเลยป้าอย่าไปแอบอ้างดิ
โอ้ยไม่ต้องมาเห็นหมดเลยนะพระจะจัดการ
โอ้ยป้าไม่ชอบแอบอ้างวะน่ะ
เดี๋ยวพระจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
เคลียร์ยังป้าเคลียร์ยัง
ป้าชอบแอบอ้างว่ะ
นี่ไงนี่เขามาพูดกับหนูเนี่ยให้ตบปากพี่อ่ะ
เอา จะตบปากก็พี่เหรอวะ
นี่เขามายืนตลอดเวลาเลย
ทำไมป้าจะตบปากตบ
เอาแล้ว
ไม่
เลย
เออ
ตบหรอกนะ
ตบเลยมา
เออเอาเลยเอาเลยป้าเอาเลย
อยากตบตบเลยมา
ป้าเอาเลยป้า
ตบ
ไม่ตบหรอกนะ
เมื่อกี้ป้าว่าจะตบปากผมอะ
นี่ ผู้หญิงคนนี้ก็มาสอน คำพูดต่างๆให้หนูเนี่ย
ป้าพูดอยู่คนเดียวไม่มีใครสอนป้าเลย
ป้าไม่แน่นี่หว่า
แล้วคุณมาพูดกับฉันทำไมอย่างนี้
ก็ป้าจะตบปากผมอะ
เนอะ ป้าไม่เก่งจริงนี่หว่
โอ้ย
ตบก็ยื่นไปตบจ้า
าเออเอาเลยป้าเอาเลย
เฮ้ย
ตบ
ป้า
ไม่ตบหรอกนะ
ป้าเอาเลย
ป้าจะตบเมื่อกี้
โอ้นี่นั่นน่ะ
เฮ้ยป้าตบเลย
นายผมตบปากป้าแทนนะ
เขาพูดอยู่นั่น
เอาเลยป้าเห็นไหม
พูดอย่างนี้มากันนะตำรวจมานะพี่
เออเอา
นายผมตบปากป้าแทนนะ
ป้าเอาเลยป้า
ไม่ตบหรอกพี่
ก็ป้าจะตบผมอะ
เฮ้ยเอา
ใคร
ป้า
ตบทำไมอะ
เมื่อกี้ป้าว่าจะตบไปไอ้
นี่เขาจะสอนให้หนูตบหนูบอกไม่ตบเนี่ยหนูถึงเดิน
อะ
ตบเลย
โกหกชัดเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้ได้ยินพูดกับพี่แบมมาเดี๋ยวมันเดินมาแล้วมันจะตบว่าอย่างงี้
เมื่อกี้ว่าจะตบปากผมไม่ตบเนี่ย
ป้าพูดอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ย
มาผมตบ
ไปเดี๋ยวเดินมาเมื่อไหร่จะตบไป
ก็ป้าจะตบปากผมอะ
เออเอาเลยป้า
ทำไมไปยื่นปากคำพูดกันอย่างนี้พระรู้เรื่อง
ป้า ป้าเอาเลย
โอ้ย
ไปเข้าเลย
เออ
พี่อย่านะ
ไม่ก็ป้าจะตบผมอะ
แล้วตบทำไมล่ะ
เออ
ก็เมื่อกี้ป้าบอกอะ
อีนี่มันยื่นพูดตั้งนานเนี่ย
เออเอาเลยป้าเอาเลย
ป้าเป็นคนพูดเอง
โอ้ยเนี่ยดู
ป้า
เอาเรื่องเขา
มากระแทกใส่เรานี่
เรื่องเขา
ชิบหาย ขอพระจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่าง
ป้า ก็ป้าจะตบผมอะผมไม่ให้ตบเนี่ย
เออเอาเลยป้าเอาเลย ตบเลยป้า
ดูเขาพูดกันแหละ
ก็ป้าอยากจะตบผมอะ
เฮ้ยโอ้โห
ใคร
ป้าไม่แน่จริงอ่ะ
ตายเราไม่ได้พูดแต่ไม่มีกิริยาอย่างนี้เลยเนาะ
เออ
พระรู้เรื่องในบ้านนี่ดีนี่ก็จัดการอะไรแต่อะไรอะที่เรา
โอ้ยป้าเป็นคนดีว่ะ
ป้า เออเออป้าน่ารักเห็นไหมไม่ยอมทำด้วย
ป้าผมบอกนะว่าป้าเนี่ย ป้ารัตนาเนี่ยเป็นคนดีมาก
พี่ก็เป็นคนดี
ฟังไฟจบก่อน
เออ
ป้าเนี่ยเป็นคนดีมากจริงไหม แต่เสียอย่างเดียวป้าเนี่ยที่ผมพูดเนี่ย
จริง
ป้าเนี่ยเป็นคนดีผมอยากจะร้องไห้ผมพูดถึงป้า แต่เสียอย่างเดียวป้าชอบตอแหล
แต่งเรื่องนะพระรู้ทุกอย่าง
ใช่ไหม
จ้ะ
ป้าตอแหลใช่ไหม
ไม่ตอแหลแล้ว
ป้ายอมรับเลยว่าป้าตอแหล
โอ้พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดสรรนะ
ป้าเนี่ยรางวัลตุ๊กตาทองต้องเข้าปีนี้ ใช่ไหม
จ้ะ
ต้องรางวัลตุ๊กตาทองต้องเข้าป้าแน่นอนปีนี้
ไม่ละพี่
เพราะป้าตอแหลจริงๆป้าตอแหลจริงๆโอ๊ยป้ามีมือมาทำไมเนี่ย
พี่พูดอย่างนี้นะ
โอ้ยป้าทำทำไมอะ
โอ๊ย
ใครเห็นของใครวะ
ป้า
ป้ามือมีทำไมโอ๊ย
เฮ้ยมากันแล้วตำรวจน่ะ
ป้ามีมือมาทำไมวะโอ๊ย
อืม
จริงนะพระรู้ทุกอย่างใน